และมั่นใจในความปลอดภัยเต็มที่
สวัสดีจ้า ต้อนรับของกระสีเราค่ะพี่น้องคะสีนี้ก่อน แอลกอฮอล์ สิมาเปิดกล่องสั่งอะโวคาโดมาค่ะพี่น้องคะ <laughs> สั่งอะโวคาโดมาไม่สิมา เปิดกล่องให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องคะว่าได้ยังมา กล่องกับบูดบูด ว้าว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  ว้าวพี่น้อง อะโวคาโด
ก็จริงๆอยู่แล้วว่าท่านเนี่ยเปย์จียอนตลอดก็รักกันอยู่ด้วยกันมาซึ่งเราก็เห็น
วันนี้นิ่มแล้ว อันนี้นิ่มแล้วพี่น้อง 3 โล 100ค่ะพี่น้องค่ะ
ด้วยความเป็นจริงคือในไอจีบางทีเขาไปช้อปปิ้งกันเนี้ยค่ะ ท่านก็จะแบบเป็นคนแบกตลอด
ลูกใหญ่มาก
ก็คือจียอน
ลูกใหญ่กับนี่
จะชอบจียอนแล้วท่านตัดจ่าย
อ๋อ
คือเขาเป็นสายเปย์อยู่แล้วฉะนั้นเขาก็ต้องเปย์จียอนตลอดชีวิตค่ะ
นึกว่าสิลูกน้อยๆลูกใหญ่ ครั้งแรกของการ สั่งอะโวคาโดแล้วก็กินอะโวคาโดนี่นะคะเกิดมาก็บ่เคยกิน อันนี้สั่งมา3 โล 100ค่ะพี่น้องเขาหน่วยใหญ่ขนาดเลย นี่ทีนี้ยังแข็งๆอยู่ อยู่เป็นลายมือ แต่ว่าอันนี้ นิ่มแล้วอันนี้ก็จะกินได้แล้ว
ที่อะไร
เม็ดมันสั่นครบๆแล้ว3 กิโล 100อันนี้ก็เริ่มนิ่มแล้ว มีสีแดง2หน่วยค่ะ สีแดง2หน่วยนั่นแหละสีเขียว ได้จากหน่วยหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14หน่วยค่ะ เป็นหน่วยน้อยๆ14หน่วย3 โล 100ค่ะพี่น้องค่ะ เกิดมาก็บ่เคยกินอะโวคาโดจักเที่ย ถ่ายรูปไปให้ พระเจ้าก่อนมาได้รับของแล้ว ลูกใหญ่มากๆสวยงาม ถ้าอร่อยเดี๋ยวสิสั่งต่อค่ะกินหมด
ขออย่างเดียวขอให้ เกดนะคะนี่เลย จียอนค่ะ ก็เหมือนกับทุกคนที่เห็นกันอยู่นะคะคือแฟนจียอนนี่คือแบบว่าซื้อของให้ตลอดแบรนด์เนมนู่นนี่ให้ตลอดรถนู่นนี่ดิฉันแต่งงานมา14 ปีสามีไม่เคยซื้อของเหมือนกับที่ปาต้องซื้อให้เขาเลย ใช่แน่นอนต้องเป็นนี่ค่ะของจียอนเลย
อะโวคาโดอะโวคาโด เดี๋ยวสิ
อันนี้ขนาดเลย
พาชิมเบิ่ง ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
ถ้าอย่างนี้เราต้องเป็นเปย์เขาแล้วนะถ้าเขาได้
ใหญ่มากค่ะ
เขาอยู่นะ อยากรู้ว่าเปย์อะไรเขาบ้าง
เกิดมาก็บ่เคยกินอะโวคาโดพี่น้อง ได้กินแต่บักตะขบบักเล็บแมว นี่ครั้งแรกในชีวิตเกิดมา45 ปีแล้ว เขาก็สิได้กินอะโวคาโด มันหายากเนาะค่ะมันบ่มีอยู่บ้านก็มีแต่บักตะขบกับบักเล็บแมว ก็บอกให้ปาดจังซี่เนาะปาดอะโวคาโด
เหมือนพี่เขาพอเรามองจากคนนอกไปถ้าเกิดเรามองเป็นผู้ชายเขาเป็นคนที่แบบ
ว้าวเนี่ยสวยมาก
เขาเป็นคนแบบน่ารักคิ้วทำงาน
ไปแต่กินบ่ได้พี่น้องเกิดมาก็บ่เคยกินเม็ดมันเดียวเม็ดมันไปแต่ปลูก
ว่าไม่จริง
จริงจริงจริงอ่ะ ผู้ชายมากกว่าพ่อแม่
เห็นเขากินใน TikTok ได้อันนี้ว่าให้กินกับน้ำผึ้งเนาะค่ะ
แม่
เสียงโทรทัศน์แสบบ่พี่น้องเลย
หมดห้างเนี่ยจะซื้อ
เขาบอกให้ลอกจังซี่เอ้ามันคือบ่ลอกค่ะ มันคือบ่ลอก นี่เนาะเคยลอกนี่มันลอกสิโอ อะโวคาโด บ่มีรสชาติหยังค่ะซื่อๆ เป็นจังซี่ซะบ่ มันๆค่ะ รสชาติมันๆ มันบ่มีรสชาติหวานพี่น้องค่ะมันสิเป็น จางๆมันๆ พอกลืนลงในปากแล้วมันสิมันๆ เพราะก็จะเอากินกับน้ำผึ้งเนาะค่ะ แซ่บอยู่
เรียนมันได้ นะ
แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ เอาไปสั่งใน เพจเพิ่น อุ๊ย
เยอะ
หลุดปากหลุดคอผู้ใดเนาะอยากนำ สำหรับคนลดความอ้วนสำหรับคนเป็นเบาหวานค่ะกินได้
มาแล้วหนึ่ง
ว่ารสชาติหวานเลย
เออ
เขาบอกว่าให้กินกับน้ำผึ้ง โอเค ยังว่าชินมาได้ค่ะ เห็นเขากินก็คือก็จะแซ่บแซ่บ
มันต้องแปลงออยด้วยเหรอ พวกนั้น ก็เกลียดเลยสัตว์ออยมาเอาเตอร์
3 โล 100จ้ะ
มาเลยมาเลยมา มาพี่มามานะ
สั่งน้ำเฟซของน้องคนนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากสั่งอะ แอดไลน์ไปสั่งเลยเลยค่ะ แอดเฟซเป็นไปสั่งเลยเลย3 โล 100มีหลายพันหลายราคาค่ะ
รถแน่
เลยค่ะ
รถ เอาอะไร
3 โล 100ถูกมาก
ได้ถึงสองดาวหรือสามดาว
อร่อยค่ะ แซ่บหลาย เอาไว้แค่นี้แล้วนะคะเนาะ
นะ
มื้อนี้เอาคลิปนี้เอาอะโวคาโดมาอ้างซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ
แพ้อะไร
แซ่บ ใส่ได้ใส่ได้ มีหลายสายพันธุ์อันนี้ก็สุกแล้ว ลูกใหญ่มากเลยลูกนี้ นี่พันหนึ่ง ไปก่อนค่ะ วันนี้เอาอะโวคาโดมาอ้างเฉยๆค่ะพี่น้องค่ะ คลิปหน้าจัง เบิ่งหวยกันค่ะ